ถ้าอย่างนี้ที่อย่างที่อาจารย์บอกว่า เดี๋ยวชาติหน้านะเกิดเป็นหมานะชาติหน้าเกิดเป็นควายนะชาติหน้า เรากำลังดูถูกสิ่งมีชีวิตหรือเปล่าอาจารย์ตอนนี้เนี่ย
นั่นแหละสิจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่สามารถจะดูถูกได้แม้แต่สัตว์ตัวหนึ่งตัวใดในโลกนี้ แม้แต่ต้นไม้ต้นหนึ่งต้นใดในโลกนี้เราดูถูกเขาไม่ได้เลยเพราะต้นไม้ทุกต้นเขามีหน้าที่สัตว์ทุกตัวเขามีหน้าที่
อ่าฮะ
แม้แต่แมงวัน
ครับอาจารย์
นะ
อืม
บางคนเห็นแมงวันแมงวันทำไมพระเจ้าสร้างแมงวันมาเพื่ออะไรวะนะด่า
คิดอย่างนั้น
รำคาญเหลือเกินแมงวันนะ ถ้ารู้ไหมว่าแมงวันเขามีหน้าที่นะครับ
อ่ามีอ่าฮะ
มีประโยชน์นะครับ
ครับ
ของบนโลกนี้มีประโยชน์กับมนุษย์ทั้งนั้นเลยครับ แต่มนุษย์กลับมองไม่เห็นมองข้ามเขา แมงวันเนี่ยสมมติมีพิซซ่าเราซื้อพิซซ่ามา500จานหนึ่งวางนี่นะ
ครับครับอาจารย์
มีหมาเน่าตัวนึงนอนอยู่เนี่ยนะครับอาจารย์คิดว่าแมงวันมันบินมามันจะมาเกาะพิซซ่าหรือเกาะหมาเน่า
อ่า กรอบมันเน่าอาจารย์
เกาะหมาเน่าไม่มีราคานะ แมงวันเป็น indicator ที่บอกให้มนุษย์รู้ว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันคาวไอ้สิ่งเนี้ยมันเน่าไอ้สิ่งเนี้ยมันเหม็นเพราะฉะนั้นเองกินไม่ได้เองรับประทานไม่ได้มันอะไรนะของคาวๆเนี่ยของทะเลของคาวทิ้งไว้แมงวันเต็มเลย
โอ้ยมุมใหม่เลยอาจารย์อืมอืม
นะเพราะฉะนั้นทุกอย่างในโลกนี้ยุงก็มีประโยชน์แมงวันก็มีประโยชน์ไส้เดือนก็มีประโยชน์กิ้งกือมีประโยชน์เขามีประโยชน์ทางนั้น
ครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นเราต้องเมตตาเขาเมตตาสัตว์ทุกตัวเมตตาต้นไม้ทุกต้นนะครับอยู่ในโลกนี้แค่นี้เพียงแต่มีจิตเมตตากับเขาเหล่านี้นะเขามีชีวิตทางนั้น
ครับอาจารย์
แค่นี้ชีวิตก็มีความสุขแล้ว
อ๋อครับอาจารย์
แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ
คำหนึ่งในกฎจักรวาลในหนังสืออาจารย์พูดถึงคำคำหนึ่งว่าเรื่องของกฎแรงดึงดูดอาจารย์ครับอธิบายให้ผมแบบแน่นๆนิดหนึ่งอาจารย์อ่าฮะ สำหรับเรื่องกฎ
กฎแรงดึงดูดเนี่ยหมายถึงอย่างนี้ครับอาจารย์ หมายถึงว่าเราคิดอย่างไร มันจะไปอย่างนั้น
อืม
ถ้าคิดดีนะเราจะมีคนดีๆมาหาเรา
ครับ
ถ้าคิดว่าโอ้ชีวิตนี้มันทำไมจนแล้วเกินจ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 นถ้าคิดว่าตัวเองจนแสดงว่าตัวเองถ้าคิดว่าอยากรวยแสดงว่าตัวเองยังจนอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเราอยากรวยแสดงว่าเรายังจนอยู่เราถึงอยากรวยไง
อืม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 
นะเมื่อไรความอยากเกิดในใจปุ๊บความทุกข์มาเยือนทันที แต่ถ้าเบื่อเราคิดว่าเอ้ยเราเพียงพอเราจะให้คนอื่นเราจะให้คนนี้เราจะให้คนนั้นบางคนมีไม่เยอะแต่รู้จักให้เขา
อืมอืม
จิตเขาเป็นทานละแค่นี้เขาก็มีความสุข
ครับอาจารย์ ครับอาจารย์
เขาก็อิ่มใจพอใจอิ่มใจพอใจได้ทุกวัน
โอ้โห
นะเพราะฉะนั้นนี่แหละถ้าเบื่อเราเข้าใจสัจธรรมคนมาด่าเราเราก็ไม่ต้องโกรธเพราะการด่าเรามันทำให้เราได้ชดใช้กรรมกับเขา
อาจารย์ ครับ อืม
ขอบคุณเขาขอโทษเขาจบไม่ต้องไปโทษไม่ต้องไปด่าไม่ต้องไปเถียง
อืม ครับอาจารย์
นะ แล้วเรารู้ว่าไอ้ประเทศนี้ต้องทำกับประเทศนั้นไอ้ประเทศนั้นต้องยิงนี่ไอ้นี่ยิงไอ้นั่นมันเป็นกรรมกันมาทางนั้นแหละครับไอ้คนนี้ฆ่าคนนั้นไอ้คนนั้นฆ่าคนนี้
อ่าฮะ ครับอาจารย์ ครับอาจารย์
นะครับ
อือฮึ
ผมเคยตอนนั้นน่ะ จำได้ไหม
อ่าฮะ
มีแหม่ม แหม่มเกาะพะงัน
ครับอาจารย์
โดนข่มขืนแล้วฆ่าตาย
อาๆๆๆจำได้ครับ
โอ้ข่าวดังเลยโทษตามกันอุตลุดเลย
เออๆๆๆครับอาจารย์
นะ ผมก็เลยตั้งจิต ถ
ครับ
ามองค์สัมมาพระองค์ครับ
อืม
ผมจะเชิญยายแหม่มคนนี้มาคุยได้ไหม แล้วถามยายแหม่มเนี่ยว่าใครฆ่าเองวะ
อืม
จะได้ไปบอกตำรวจเขาตำรวจเขาจะได้จัดการนะมันจะจบซะเสียชื่อเสียงประเทศหมด
อืมๆๆ
สนใจไหมคำตอบว่าไง
อา <chuckles> อันนี้ที่อาจารย์เขียนไว้ในหนังสือเปล่า
<laughs> มีหนังสือ
เอาเนี่ยอาจารย์เดี๋ยวกราบขอบพระคุณมากอาจารย์เดี๋ยวเราเนี่ยอันเนี้ยจะต้องเป็นซีรีส์หน้าคุยกับแล้วก็เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถูกไหมอาจารย์อาจารย์ครับอาจารย์จะแจกให้กับ
อย่างนี้ครับหนังสือเล่มนี้นะครับชื่อว่ากฎจักรวาล Law of the Universe นะครับ
ครับอาจารย์
ผมเชื่อว่าผมเตรียมมาประมาณ30เล่ม
โอ้ครับ
สำหรับทุกท่านที่ชมรายการนี้นะครับ
อะฮะ
จะได้รู้ว่าจักรวาลมันมีกฎ
ครับ
ในต่างประเทศใครอยู่ต่างประเทศอยากจะไปให้นะคนต่างประเทศ Law of the Universe ครับ
ฮะ ครับ
นะครับและอันนี้รีวิวใหม่นะครับฉบับอาจารย์ฉบับเก่านะ
อะฮะใช่ๆ
อันนี้พิมพ์มาอีก10,000 เล่ม
<chuckles> นี่อันนี้อะฮะ
นะ เพราะว่าบทที่2อันนั้นโลกที่น่ากลัวกว่าอีโบลามันคืออะไร
<chuckles> อ่านเลยอ่าน
อันนี้บทที่2 โลกที่น่ากลัวกว่าโควิดมันคืออะไรเปลี่ยนไปแล้วครับ
เออ <laughs> ครับ
ทำไมมันถึงเกิดสงครามศาสนาบทที่
ครับอาจารย์
9 และจะทำให้โลกเนี่ยเกิดสันติภาพได้ยังไงบทที่
ครับ
10นะครับ
อะฮะ
เนี่ย นะบทที่1บอกทำไมโลกไม่หยุดหมุนนาที
ครับอาจารย์อะฮะ
นี่เนี่ยโลกไม่หยุดหมุน
ครับ
ทำไง
อืมเนี่ยอันเนี้ยผมอ่าน
อาชีพไหนบ้าง ที่ทำผิดกฎจักรวาล <laughs> ที่ผมบอกอะอาชีพแต่อาชีพทั่วอาชีพเลยตั้งแต่อาชีพพระลงไปเลยนะพระ
ครับ อะฮะ ครับอาจารย์ อะฮะ อา
นักบวชนะหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่เท่านั้นแหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรารู้เรื่องกฎของจักรวาลแล้วเราก็ไม่ทำผิดกฎของจักรวาล
ครับอาจารย์
ขับรถทุกวันเนี่ยคนทำผิดผมเห็นดองถนนเยอะเห็นแล้วน่าสงสาร
อะฮะ ครับ ครับอาจารย์อะฮะ
นะ ขับรถช้าใช่ไหมแต่วิ่งเลนขวาตลอด
อาๆๆอะฮะ
ช้านะ
ครับอาจารย์
วิ่งเลนขวาตลอดก็กดบอกแล้วอีกช้าชิดซ้ายนะขวาแค่ขวาไม่สนใจคนอื่นนะขับรถนะจะแซงก็แซงไม่ได้เพราะเองวิ่งชิดขวาอยู่ข้าจะขับของข้าอย่างเงี้ยข้าของใหญ่ข้า
<laughs> อะฮะ <laughs> เออๆๆครับครับอาจารย์ อะฮะ อะฮะครับ
นั่นแหละทำผิดกฎจักรวาลแล้ว
โอ้สุดยอดอือฮึครับ เออผิดแล้วไม่ต้องถาม
ไม่ต้องมาถามนะว่าทำเดียวเมินชีวิตเฮ้ยทำไมชีวิตฉันจะมีอุปสรรคตลอดมาทำไมทำไอ้โน่นมันขวางไอ้นี่มันขวางก็เองขับรถเองขวางเขาตลอดไงเองขับรถเป็นจระเข้ขวางคลองกันตลอดคนอื่นเขาไปไม่ได้
อะฮะๆครับ ครับอาจารย์
ไปบล็อกคนอื่นเข้ามาอะไรชีวิตเองก็ถูกบล็อกตามนั้น
โอ้อาจารย์
นึกเอาเองแล้วกันใครทำแบบนี้แล้วผลที่ได้รับณวันนี้เป็นอย่างไร
ครับครับ ครับ อืม ท่านผู้ชมครับสำหรับในส่วนที่ผม และ อาจารย์ ได้บอกมาทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนกับนิวเคลียร์ มันปาเข้าไปสู่จิตใจของผมซึ่งมันล้างให้หมดเลยในสิ่งที่ผมคิดในสิ่งที่ผมกำลังดำเนิน และวันนี้เนี่ยผมเชื่อมั่นไม่รู้ว่ากับท่านผู้ชมจะเชื่อและฟังกับอาจารย์หมอแล้วเป็นอย่างผมหรือเปล่าจากวันนี้ ผมจะเดินไปอีกคนหนึ่ง ซึ่งผมได้ความรู้ใหม่เป็นความรู้ที่เป็นกฎจักรวาลเป็นความรู้เดิมของ พระพุทธเจ้าของเรานี่มีดีที่สุดแล้วครับท่านผู้ชมครับ